ชอบใส่ส้นสูงควรรู้จักภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเอียง ถ้าเป็นหนักเนี่ยถึงขั้นต้องผ่าตัดแต่งกระดูก สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของกรณีที่คุณผู้หญิงเนี่ยใส่รองเท้าส้นสูง วันนี้เรามาทำความรู้จักของภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเอียงกันนะครับ ซึ่งรองเท้าเนี่ยก็นับเป็น1ไอเทมคู่ใจที่ต้องใส่ทุกวัน หลายๆคนจึงต้องเลือกทั้งรูปแบบและขนาดเนี่ยให้เหมาะสม และก็สวมใส่ให้สบาย ด้วยกระทบกับคุณภาพชีวิตประจำวันนะครับ ทีนี้รองเท้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ ส่งเสริมบุคลิกภาพตามโอกาสและก็เทศกาลต่างๆ โดยเฉพาะ ผู้หญิงนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็จะต้องมีรองเท้าคู่ใจที่เสริมบุคลิกภาพให้สวยและก็ดูดีนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ไม่พ้นที่จะใส่รองเท้าส้นสูง ทีนี้ เราควรจะต้องรู้จักภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเอียง ที่มักจะเกิดกับคนที่สวมส้นสูงบ่อยๆนะครับ โดย สำนักสารนิเทศสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเขาได้เผยแพร่บทความในเรื่องของสวยบาดเจ็บ เสี่ยงภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเอียงจากการใส่ส้นสูง ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจากโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับ ซึ่ง กรมการแพทย์เขาได้เตือนว่า ภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเอียงก็คือภาวะที่นิ้วหัวแม่เท้าเนี่ยเอียงชิดเข้าหานิ้วชี้ กระดูกหัวแม่เท้าด้านในจึงปูดบวมขึ้น ต่อมาเนี่ย ข้อนิ้วหัวแม่เท้าก็จะมีปุ่มลักษณะกลมนูนออกมาทางด้านข้างหัวแม่เท้า ซึ่งปุ่มที่นูนออกมานี้ก็จะทำให้มีอาการปวด ใส่รองเท้าลำบาก มักจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย โดยเฉพาะ ผู้หญิงที่ใส่รองเท้าส้นสูงและก็พบมากเมื่ออายุมากขึ้น ส่วนมากจะพบที่เท้าทั้งสองข้างมากกว่าพบที่เท้าข้างเดียว ซึ่ง นายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์รองอธิบดีกรมการแพทย์ได้กล่าวว่าปัจจุบันเนี่ย มีการรายงานข่าวในสื่อออนไลน์พบว่า ภาวะ นิ้วหัวแม่เท้าเอียงก็คือภาวะหัวแม่เท้าผิดรูปที่เกิดจากกระดูกปูดออกมาจากบริเวณข้อต่อของโคนนิ้วหัวแม่เท้า เนื่องจากว่านิ้ว หัวแม่เท้าเนี่ยถูกเบียดให้เอ็นไปชิดกับนิ้วชี้ทำให้ข้อต่อบริเวณโคน นิ้วหัวแม่เท้าเนี่ยยื่นออกมา โดยบริเวณที่มีอาการเนี่ยจะมีลักษณะบวมแดง แล้วก็ทำให้รู้สึกเจ็บปวดทางด้านข้างหัวแม่เท้า ใส่รองเท้าลำบาก มักจะเกิดขึ้นจากการใส่รองเท้าส้นสูง ปลายรองเท้าแคบ บางท่านก็อาจจะเคยสังเกตเห็นความผิดปกติบริเวณเท้า และบางครั้งก็อาจจะมีสีแดงละเลื่อบริเวณกระดูกที่ปูดนูนขึ้นมาอีกด้วยนะครับ ซึ่ง ปัจจัยกระตุ้นการเกิดภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเอียง ก็เกิดจากการสวมใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสมเป็นประจำ เช่น รองเท้าส้นสูง รองเท้าหัวแหลม รองเท้าที่คับแน่นจนเกินไป การรักษาเนี่ยก็มีหลากหลายวิธี ตั้งแต่การรักษาเบื้องต้น ตั้งแต่พบอาการเริ่มแรก ไปจนถึงการผ่าตัดในผู้ที่มีอาการรุนแรง การรักษาเบื้องต้น การเลือกใส่รองเท้านะครับ ก็ให้เลือกที่เหมาะสม ใส่รองเท้าขนาดพอดี ไม่คับ หัวรองเท้ากว้าง เมื่อสวมใส่แล้วเนี่ยสามารถขยับนิ้วเท้าได้ ไม่บีบรัดนิ้วเท้า พื้นรองเท้านุ่ม ควรจะหลีกเลี่ยงรองเท้าที่มีหัวส่วนปลายที่แหลม และส้นรองเท้าสูงมากกว่า 2 นิ้ว การรักษา ด้วยการผ่าตัดขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค ซึ่งมีทั้งการผ่าตัดแต่งกระดูก การผ่าตัดเชื่อมกระดูกเท้า มัก แนะนำในผู้ที่มีนิ้วหัวแม่เท้าผิดรูปอย่างรุนแรง โดยหลังจากการผ่าตัดการเคลื่อนไหวของนิ้วหัวแม่เท้าก็จะทำได้น้อยลง แล้วก็ไม่สามารถใส่รองเท้าส้นสูงได้นะครับ ทั้งหมดนี้คือ กรณีที่ เกิดภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเอียงจากการใส่รองเท้าส้นสูงเป็นประจำนั่นเองนะครับ